เสี่ยพันธุ์ลอยว่าว นี่ไง EP 2 จากเสี่ยเฟิร์สนะครับ พี่ไข่ลอยว่าว เสี่ยไข่ เสี่ยไข่ ต่อจากเสี่ยเฟิร์สนะครับ ในรอบ 4-5 ปีครับที่ไม่ได้ลงคลิป ครับ โอเค